จ้า
เออ
พยศ
จ้ะ
อันให้ให้ผมล่องวาจากบาท
เอาลองว่าเบิ่ง
อันอุ้งยิงออกแล้วเห็นไหม
ว่า
เอาวายมัน
ก็ว่าเอาว่าก็ว่าคือ <laughs> มันเป็นเอกลักษณ์
โอ้
เออ
เอาพี่น้องมาหอดมาถึงแล้ว
อ่ะ จ้ะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายใน
ใช่
จับจองมองหามองนางให้เหมาะต่อสายตาของพี่น้อง
โอ้มันคือบอกคือจะงานวัดแท้
ห่วยบ่ว่าเดี๋ยว
เป็นโคโชกวัดเก่าตีพอ
อืม
เทรนเนอร์ครับ
ขอบคุณทีมงานสวรรค์เอนเตอร์เทนนะครับ
ครับ
เทรนเนอร์โอเคครับ
เมื่อคืนนี้พอกันอยู่ที่ ตลาดดีๆโรจนะนะครับอยู่พูนทั้ง
พระนครศรีอยุธยา
เทรนเนอร์โอเคครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้
พี่น้องให้แลกเชียร์หลายหลายคนพี่น้องส้นทั้งบางประกงเอิ่นกันมาได้ยังให้ยังให้น้อยนาพี่น้องทั้ง อยุธยา
เพิ่นเล่นสงกรานต์ไหลอยู่หันม้วนม้วน
มาดเมื่อคืนมวนคักมวนแน่พี่น้องครับ
เอาอยู่นี่อย่าให้แพ้เพิ่นเด้อ
เออ
มากันหลายๆ
แมน
นะครับสื่อบัตรสื่อตัวเขามารีบมากอบโกยความสุขนะครับซึ่งเวลามีจำกัดเด้
จ้ะ แมน เวลามีจำกัดครับพี่น้องครับ
อ่า ครับ
เออฝ่าวเข้ามา
มาฮอดแล้วบ่ต้องลังเล
บ่ต้องลังเลเพราะตอนนี้
อุ้งอิงออกแล้ว โอ้ยเนาะ
คือว่าดีแท้
เพราะฉะนั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนำทัพนำทีมมาโดยบอสโจ
เป็นความจริงละ
นะครับ อ่านำทีมมาด้วยความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องชาวบางปะกง พี่น้องชาวฉะเชิงเทราโอ้ยว้าวยากยากดอก
ให้ผมลองว่า
ฉะ ฉะเชิงฉะเชิงเทรา
สะเซิงเซา
ฉะเชิงเทราถูกแล้ว
เกิดมันถือได้ภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาที่ดิ้นได้วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ให้การสนับสนุนบูธสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับเออสวยจริงต้องอิงออน
จ้า
มีสบู่เราก็มีน้ำพร้อมเนี่ย
อยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนเดี๋ยวพี่น้องเขาไม่จะน้อยครับเดี๋ยวเช่าเชียงจังหวัดในสกลนครแจกตึมสูงเพราะนั้นพี่น้องเข้า มาหอดมาถึงบัตรราคาเท่ากัน ไม่ยังหมดที่นี่
ผีเหรอ บางปะกงก็มีผีด้วยไหม
กูบอกว่าจะไปโจกจะไปโจกก็โจกเห็นบ่โจกจนเลียนมือออกเห็นบ่
บอ
มันกัดข้อเอาที่นั่นน่ะ
อ่าสำหรับพี่น้องมาฮอนแล้วค่ะ
เออ ไปโจกอีหยังมา
ฮะ
ไปโจกยังมา
จุ๋ย
โอ้ย โอ้หามึงเอ้ย
อ่ะเดี๋ยวตอน เดี๋ยวตอนสาวรบกวนปิดไมค์เปิดไมค์ทีละตัวให้หน่อยนะครับ
กูหลง กูหลงถามเต็งนะอ่ะมาปิดไมค์เดี๋ยวเช็คซาวให้เสร็จก่อน โอเคอ่ะมาเอา มาเศร้าได้ก็ได้เอาเศร้าพี่ขมอดก็ได้เพลงช้าของพี่ขมอดก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปเพลงเร็วผมก็ได้ เอาของขมอดเพลงอะไรเพื่อนตอนนี้ เอาขอบคุณแฟนเพลงอาจารย์มามาเต็มเต็ม
ครับว่า บอกบ่ดังอ๋อไอเบลไว้โทษที ขอโทษได้บ่ล่ะ
บอกขอโทษ <laughs> ตอนเป็นเงินจากพี่มอดเนี่ยเอา อ่ะดังหรือยังลูก โอเคเอาไปขอบคุณแฟนเพลงนะครับได้ขึ้นเพลงช้านะครับเราเช็คซาวด์ก่อนครับ พี่น้องฟังเข้ามาเด้อ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับให้อุ่น การจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝากนำคำมอดไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง อากาศดีดีพี่น้องมือนี้ ลมตกทวน ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร รักคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ข้า เถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดมา ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง
จะขออยู่คู่แฟนเพลงตลอดไป
ขอบคุณนะครับ
ตราบใดที่ยังมีเสียงเพลงและเสียงดนตรี
ขอบคุณพี่สาว
เมื่อสเตอร์รุ่นคนนี้
โอ้
จะขอ
ว่าผู้ใดบอกอีหยังอีก
โอ้ยกับมาเป็นอาเนาเองสิตาย
โอ้ยมาร้องเพลงดีปันหมาแท้ไอ้
อ่าครับผมช่วงนี้
ไปเต๋าไปกันต่อไปกันต่อไป
ช่วงนี้เป็นช่วงของแมวล่า
แมวล่า
แนวหน้าพาเพลินหน้าพี่น้องมวลซึ้งครับ
ช่วงแมวล่า โอ้พาพี่พาน้องที่ออกมาจากบ้านจากเพื่อนนะครับ
เป็นจังหวะเอออยู่กันนะครับบัดนี้เอาขออยู่ได้คนละไป
ครับ
ขอแดนเซอร์หน่อยครับ
โอ้โห สเต็ปนี้
ยามมีเจ้าขอจงเจ้า เงาของคอยปกป้อง